ค่ะมาถึงหน้าที่เก้านะคะหน้าที่เก้านี้จะมีทั้งหมดสองข้อใหญ่นะคะอ่าเป็นแบบฝึกหัดที่ หกจุดหก ค่ะเมื่อเด็กๆเปิดมาแล้วจะเจอแบบนี้นะคะคือ หาเศษส่วนที่เท่ากันนะคะเดี๋ยวมาดูว่าทำยังไงนะคะ อันนี้นะคะจะสังเกตเห็นว่าโจทย์จะเหมือนเดิมใช่ไหมคะและเราต้องหาตัวมาคูณเพื่อให้ได้อีกคำตอบอีกตัวด้านหลังถูกไหมคะเพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆเลยค่ะเราต้องท่องห้าให้ถึงสามสิบกันค่ะห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบเราจึงได้หกแล้วเวลาที่เรานำเข้ามาคูณจะต้องมีค่าเท่ากันทั้งเศษและส่วนหรือบนเท่ากับล่างนั่นเองค่ะข้างบนก็ต้องเป็นหกไหนลองดูสิคะว่าถูกไหมเอาสี่คูณหก หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ถูกต้องค่ะ จำไว้นะคะไม่ว่าเราจะคูณเข้าหรือหารออกเราอยากได้จำนวนเศษส่วนที่เท่ากันเราจะต้องใช้จำนวนที่มีค่าเท่ากันทั้งเศษและส่วนหรือบนและล่างต้องมีเลขตัวเดียวกันนะคะ ต่อมาค่ะ สังเกตไหมคะว่าทำไมครูปุ๋ยถึงให้หาตัวส่วนก่อนหรือตัวข้างล่างก่อน ใช่แล้วค่ะเด็กๆเพราะว่าตัวข้างล่างนี่สำคัญเพราะไม่ว่าจะทำเกี่ยวกับเรื่องไหนหรือตอนไหนส่วนไหนเนี่ยเราจะเน้นตัวข้างล่างเป็นหลักใช่ไหมคะเพราะว่ายังเป็นตัวเดิมยึดตัวเดิมเป็นหลักเพราะฉะนั้นตัวล่างจึง ต้องเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นเรามาคิดเศษก่อนค่ะสิบเอ็ดคูณอะไรได้ยี่สิบสองคะสิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสองข้างล่างเป็นสองข้างบนก็ต้องเป็นสองใช่แล้วค่ะต่อมาค่ะ หกคูณอะไรได้สี่สิบแปด หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสอง หก แปด สี่สิบแปด อันนี้ก็ต้องเป็นแปดเห็นไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูต่อนะคะข้อต่อไปสิบสองค่ะสิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปดได้แล้วค่ะอันนี้ก็ต้องเป็นสี่ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดได้เท่ากันนะคะ อันนี้นะคะถ้าโจทย์ไม่ได้กำหนดคำตอบมาให้เรากำหนดตัวเลขคูณเองและเดี๋ยวคำตอบเราจะได้เองนะคะอันดับแรกเราก็กำหนดอ่ะครูปุ๋ยอยากได้เลขห้าแล้วกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าตัวส่วนเป็นห้าตัวข้างบนก็ต้องเป็นห้าเช่นกันเพราะครูบอกแล้วว่าเศษและส่วนต้องมีค่าเท่ากันถ้าอยากได้เศษส่วนที่เท่ากันเอาสองคูณห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบค่ะเอาห้าคูณสาม ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้าค่ะได้แล้วค่ะไม่ยากใช่ไหมคะต่อมาอันนี้ครูปุ๋ยบอกว่าครูปุ๋ยเอาสิบแล้วกันนะคะ สิบคูณแปดได้แปดสิบ สิบคูณเก้าได้เก้าสิบเสร็จแล้วค่ะ ยากไหมคะไม่ยากเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูข้อสองใหญ่ต่อเลยนะคะข้อสองใหญ่บอกว่าหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดข้อละสามจำนวนสามจำนวนอีกแล้วเพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่าจาก เศษหนึ่งส่วนห้าจะมีค่าเท่ากับอันนี้เราก็ ทำอย่างนี้เลยนะคะคูณเลยค่ะหาตัวคูณ บอกแล้วว่าเราจะคูณได้ตัวเศษและตัวส่วนต้องมีค่า เท่ากัน เดี๋ยวเด็กๆช่วยครูปุ๋ยด้วยนะคะวิธีการคิดก็คือ คูณ เขาต้องการกี่จำนวนนะคะใช่แล้วค่ะเขาต้องการสามจำนวนเพราะฉะนั้นเด็กๆก็เขียนรอไว้ก่อนเลยสามจำนวน แล้วก็คูณแล้วก็คูณ อ่ะเราก็กำหนดตัวเลขไม่ต้องเยอะมากเราจะได้คูณไม่เยอะนะคะอ่ะเช่นครูปุ๋ยบอกว่าถ้าเราเริ่มทำงั้นครูปุ๋ยขอเลขสามก่อนแล้วกันถ้าเศษเป็นสามส่วนก็ต้องเป็นสามอ่ะเศษเป็นห้าส่วนก็ต้องเป็นห้าเศษเป็นสิบส่วนก็ต้องเป็นสิบ ส่วนใหญ่แม่ห้ากับแม่สิบเด็กๆจะท่องคล่องใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพยายามใช้เลขที่เราคล่องนะคะในการหาคำตอบมันก็จะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นและเข้าใจได้รวดรวดเร็วมากยิ่งขึ้น อันดับแรกเอาหนึ่งคูณสาม สามคูณหนึ่งเราได้อันนี้นะคะสาม หนึ่ง สามข้างล่างล่ะคะนำห้าคูณสาม ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้าเราได้แล้วค่ะ ต่อมาค่ะ จำนวนที่สอง ห้าคูณหนึ่ง ห้า ห้า ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า สิบคูณหนึ่งได้สิบ สิบคูณห้าได้ห้าสิบข้อนี้จึงได้แล้วค่ะสามจำนวนจำนวนที่หนึ่งจำนวนที่สองและจำนวนที่สามเก่งมากเลยค่ะเราก็ได้ว่าเศษสามส่วนสิบห้า สามส่วนสิบห้าจำนวนที่สองคือเศษห้าส่วนยี่สิบห้าเว้นระยะห่างหน่อยนะคะและตัวที่สามคือสิบส่วนห้าสิบเสร็จแล้วค่ะหนึ่งข้อทีนี้มาดูข้อที่สองต่อเลยค่ะข้อที่สองจากเศษสิบส่วนสิบเอ็ด เขียนรอเลยนะคะสามตัวเศษสิบส่วนสิบเอ็ด เสร็จแล้วเราใช้คูณเหมือนเดิมค่ะ เพราะเราถนัดคูณมากกว่าหารใช่ไหมคะทีนี้เราก็เป็นอ่ะใช้ตัวเลขน้อยๆเพราะว่าเลขเริ่มเยอะแล้วค่ะใช้เลขห้าก็ได้ค่ะ ต่อมาเท่ากับสองคูณสิบ สิบ หนึ่ง สิบ สิบสอง ยี่สิบแล้วก็เอาสิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสองเก่งมากค่ะสิบคูณสาม สามสิบ สิบเอ็ด สาม สามสิบสาม สิบห้า ห้าสิบ สิบเอ็ด ห้า ห้าสิบห้าได้แล้วค่ะสามจำนวนที่โจทย์ต้องการ ยี่สิบส่วนยี่สิบสอง สามสิบส่วนสามสิบสามและห้าสิบส่วนห้าสิบห้า อ่ะเด็กๆทำได้ไหมคะถ้าไม่ทันกดหยุดไว้ก่อนนะคะแล้วเราก็ไปดูย้อนหลังได้ค่ะทีนี้เราก็ มาดูต่อข้อที่สามใหญ่นะคะ อ่ะเหลือสองข้อสุดท้ายแล้วค่ะ จากเหมือนเดิมค่ะลอกโจทย์มาเลยสามรอบเพราะว่าเราจะได้หาทีเดียวอ่ะเราจะได้ไม่งง เหมือนเดิมค่ะใส่คูณรอไว้เลยค่ะ อ่ะรอบนี้ขอคูณสิบ คูณสามคูณอ่ะขอเพิ่มความยากคูณแปดบ้างแล้วกันนะคะ อ่ะเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบ สิบเก้า เก้าสิบ เจ็ดคูณสาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เก้าคูณสาม เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ แปดเอาเจ็ดคูณแปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด แปด ห้าสิบหก อ่าห้าสิบหกส่วนเก้า แปด เจ็ด สิบสองได้แล้วค่ะสามจำนวนที่โจทย์ต้องการ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้มาดูข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่จากลอกโจทย์เลยค่ะ สิบห้าส่วนยี่สิบ ลอกไปเลยค่ะ สามรอบ เพราะเขาต้องการสามจำนวน เสร็จแล้วเราก็คูณ คูณ แล้วก็คูณ อันนี้คูณสิบ ง่ายสุด คูณร้อย อ่า แล้วก็คูณหนึ่งพัน รอบนี้ครูปุ๋ยลองให้ยากขึ้น แต่ง่ายที่สุดเลยนะคะ เพราะว่ามันใช้ศูนย์ใช่ไหมคะ เราสามารถเติมข้างหลังได้เลย สิบห้าคูณสิบ เราก็เอาสิบห้า หนึ่ง สิบห้า เสร็จแล้วเติมศูนย์กี่ตัวคะ เติมตัวเดียว เพราะว่าสิบมีศูนย์แค่ตัวเดียว ยี่สิบใส่ไว้ เติมศูนย์หนึ่งตัว เพราะจากตัวนี้ไงคะ เก่งมากค่ะ ทีนี้มาดูต่อค่ะเด็กๆ อันนี้เราก็สิบห้าใส่รอ หนึ่งร้อยมีศูนย์กี่ตัวคะ มีสองตัว เติมไปเลยค่ะสองตัว ข้างล่างก็เหมือนกันค่ะ ยี่สิบใส่รอ หนึ่งร้อยมีศูนย์สองตัว เติมไปสองตัวค่ะ สิบห้าใส่รอนะคะ หนึ่งพันมีศูนย์สามตัว เติมไปเลยค่ะสามตัว ก็จะได้หมื่นห้า ยี่สิบใส่รอ แล้วก็เติมศูนย์สามตัว เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ได้มาแล้วสามจำนวน เราก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบส่วนสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อยส่วนสองพัน ตัวสุดท้าย หนึ่งหมื่นห้าพันส่วนสองหมื่น ตัวเลขสีแดงที่นำมาคูณนะคะ ครูปุ๋ยไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นตัวเลขเหมือนครูปุ๋ยนะคะ เด็กๆอาจจะใช้ตัวอื่นก็ได้ แต่ถ้าเด็กๆใช้ตัวอื่น ตัวเศษและตัวส่วนต้องมีค่าเท่ากันเสมอ แล้วเวลาคูณเด็กๆก็ต้องดูด้วยว่าเด็กๆคูณแล้วถูกต้องได้คำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่า เพราะฉะนั้นครูปุ๋ยถึงได้แนะนำว่าให้เราใช้ตัวเลขที่เรามั่นใจ และตัวเลขที่เราสามารถท่องสูตรคูณได้นะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ